สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Living Idea by AQ Estate วันนี้อยู่กับผมไกด์ครับ
AQ Estate ค่ะ และอยู่กับกระต่ายค่ะ แล้ววันนี้ค่ะไกด์เรามาอยู่ที่
ครับ
Garden Asoke-Rama เก้า by AQ Estate ค่ะ
ว้าต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นคอนโด
ใช่
เราพูดเรื่องบ้านกันมาเยอะพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้นะฮะเราจะมาพูดกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับคอนโดบ้าง
ใช่
ซึ่งคอนโดที่เรามาในวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าอยู่กลางเมือง
พูดเลยว่าทำเลดีดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่อโศกพระรามเก้า
ครับ
จะเดินทางไปไหนก็สะดวกมีมีบี
อ่าแน่นอน
ที เอส นี่
อ่ามี เอ็ม อาร์ที
เอ็มอาร์ ทีมีทางด่วน
มี Airport Link
Airport Link โอ้โห
คือคือคือสะดวกมาก
สะดวกมาก
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าคอนโดนี้อยู่ใจกลางเมืองกลางเมืองเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะมีมลพิษค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ไม่ค่อยจะมีต้นไม้เขียวๆสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ อ่า
ดูฮะดูแปลนคอนโดของเราซะก่อนนี่
โหที่นี่
เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอ่ะ
เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวล้อมรอบเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณจะได้อากาศบริสุทธิ์ของพื้นที่สีเขียว
ใช่ฮะ
แม้ว่าคุณจะอยู่ใจกลางเมือง
ใช่ ถูกต้องอันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ
อุ้ยรอดอ่ะ
เพราะว่าคือพื้นที่บริเวณใจกลางเมืองแบบเนี้ยหาแบบนี้ไม่ค่อยได้หรอกจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ที่จะมากพอที่จะทำแบบนี้ได้
ซึ่งที่เนี่ยตอบโจทย์มากเลย ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะอยู่ใจกลางเมืองด้วยและอยากจะเห็นสวนเขียวๆ
ใช่ฮะ
เห็นความร่มรื่นแนะนำกับที่นี่
อ่า
Garden Asoke-Rama เก้าเยี่ยมเลย
ใช่แล้วครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับแปดเทคนิคที่ควรจะรู้นะฮะเพื่อเอาไว้เก็งกำไรคอนโด
อืม ค่ะ
เอออันอันนี้ตัวเก็งตัวเก็ง
เก่ง อ๋อ ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยการซื้อคอนโดไม่ได้ซื้อเพื่ออยู่อาศัยอย่างเดียว เขาจะมีการลงทุนใช่ไหมลงทุนซื้อเพื่อทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อ่าใช่ เคยไปถามคนเหมือนกันนะบอกว่าพี่ครับทำอะไรถึงจะรวย
ค่ะ อืม
น้องลองมาจับอสังหาสิเอ
อสังหาเออมีแต่คนบอกอย่างเงี้ยว่า
อ
อสังหาเนี่ยจับได้นี่คือรวยเลยนะ
ถ้าจับได้ไง
ถ้าจับได้นะ
ถ้าจับได้รวยแต่แต่แต่ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่รวยนะ
<laughs> เออ เออเออแต่มันต้องจับให้ถูก ซึ่งมันมีทริค
<laughs> อ่ะใช่ครับผม
ทริคในการจับให้รวย
วันนี้ล่ะฮะเราจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แต่ว่าเทคนิคอันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคพื้นฐานที่เอาไว้ใช้คือเราเอาไว้ใช้ซื้ออยู่เองก็ได้ด้วยเอาไว้ใช้เก็งกำไรขายก็ได้เช่นกัน
ก็ได้ด้วย อ๋อ ดีเลยมาเลยมาเริ่มที่เทคนิคแรกก็คือต้องต้องต้องทำอะไร
เทคนิคแรกนะครับผมเราจะต้องดูว่าห้องนี้หันไปทางทิศใต้ เพราะว่าทิศใต้เนี่ยจะขายง่ายกว่า
ทิศใต้ทำไมห้องที่ทิศใต้จะขายง่ายกว่าทิศอื่นๆ เพราะอะไรคะ
ก็ดูจากสภาพสภาพอากาศบ้านเรา
ค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยมี
สิบสองเดือนสิบสองเดือนมีร้อนมาก
มีกี่ฤดูสิบสองเดือนมีกี่ฤดู ร้อนร้อนมากร้อน
ร้อนแล้วก็ร้อน
ร้อนธรรมดาแล้วก็ร้อน ร้อน <laughs> ไม่ใช่ มีร้อนฝนหนาว
ร้อนฝนหนาวแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤดูฝนกับร้อนเนี่ยปาไปแปดเก้าเดือนละ
ใช่ฮะแล้วก็
หนาวมีอยู่สองสามเดือน
ปประมาณนั้น
มันมีสามวันด้วย <laughs> แค่นิดเดียว
<laughs> มีมีมีอยู่แค่นิดเดียว คือลมหนาวเนี่ยมันจะพัดมาจากทิศเหนือ
อ่า
ส่วนลมเวลาหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนเนี่ยจะพัดมาจากทิศใต้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยู่เนี่ยแล้วลมมันพัดโกกเข้าบ้านคุณเนี่ยมันเป็นการโฟลว์อากาศในบ้านไง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ดีด้วย แล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเหมือนกับแบบว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ
ก็คือมีอากาศถ่ายเทลมผ่านได้สะดวกทิศใต้ก็เลย่ถ่ายง่ายขายง่ายกว่า
ใช ใช่ฮะ
รองลงมาก็คือทิศเหนือ
อ่ารองลงมาคือทิศเหนือ
ถูกไหม แล้วก็ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตก
คือทิศตะวันตกเนี่ยไม่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าทิศตะวันตกเนี่ยอย่างถ้าใครเคยอยู่บ้านที่แบบว่ามีหลังคาเอ้ยไม่ใช่มีหลังคา
อืม ค่ะ
มีกำแพง
มีกำแพง
มีกำแพงบ้านหรือหน้าบ้านเนี่ยไปทางทิศตะวันตกเนี่ยจะรู้เลยว่า
มันสะท้อนแดด
ช่วงบ่ายๆอ่ะโอ้โหร้อนมาก
อื มอืมอืมอืม
ร้อนระอุเลย
อืมอืม
คืออยู่ในบ้านนี่เหมือนเป็นเตาอบมากๆเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
สาดเข้ามาแบบว่ามันมันจะร้อนนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือกได้จริงๆเนี่ยก็ควรที่จะเลือกเป็นที่อื่นดีกว่า
ค่ะ อ่ะทิศอื่นดีกว่าแล้วก็ทิศใต้นี่ก็จะขายง่ายสุดสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อเพื่อเก็งกำไร
ครับ ใช่แล้วนะฮะ
นะคะอ่ะแล้วต่อไปการเลือกซื้อคอนโดเนี่ยเขาว่าคอนโดยิ่งสูง
ยิ่งสวยเออก็อันนี้ก็จริงนะ
ยิ่งสวย แต่ก็ไม่เสมอไปนะคอนโดกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะไกด์
คือผู้หญิงเนี่ยเออ size mini แบบนี้ก็สวยได้ใช่ไหม
ใช่คือคอนโดยิ่งสูงยิ่งสวยคุณผู้ชมแต่ผู้หญิงเนี่ยยิ่งเตี้ยยิ่งสวย
เออ โอเคฮะ <laughs> โอเคฮะ
<laughs> เข้าตัวเองอะ
ไม่ไม่เถียงฮะไม่เถียงนะฮะอันนี้อันนี้ต้องอวยกันนิดนึงนะครับเป็นเป็นผู้ชายไม่ค่อยสูงอะ
ไม่เถียงนะคะโอเค โอเค
<laughs> ต้องอวยกันนิดนึง
อ๋อ เราเราก็เลยโอเคที่ผู้ชายยิ่งเตี้ยก็ต้องยิ่งหล่อ
ก็เลยโอเค ใช่ฮะก็ต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ
วิวมันดีก็ส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งสูงทำเลยิ่งสูงเนี่ยวิวมันจะมองได้สามร้อยหกสิบองศา
อืม อ่าสังเกตไหมครับว่าคอนโดเนี่ยเวลาไปขึ้นถ้าสมมติว่าอยู่ใจกลางเมืองเนี่ย
ค่ะ
เวลาบริเวณรอบๆเนี่ยถ้าสมมติว่ามันยิ่งมีคอนโดอยู่ด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งชั้นที่สูงเลยขึ้นไปโดยที่ไม่มีวิวเป็นคอนโดข้างๆจะยิ่งแพงกว่า
ค่ะ อ่ะ
เพราะว่ามันมองเห็นวิวอื่นของกรุงเทพไง
ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นต่ายต่ายเลือกที่จะมองเห็นข้างๆนะเพราะจะได้เห็นห้องตรงข้ามไง
อ๋อเผื่อเขาทำกิจกรรมนอกระเบียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> แอบส่องไง <laughs> แอบส่องผู้ชาย
อ๋อคือถ้าโอเคเนี่ยก็จะได้แบบเออเขาทำอะไรจะได้ทำความรู้จักกันนี้ใช่ไหม
<laughs> เออดี พบรักระหว่างคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับผมอ่ะข้อต่อไปดีกว่าข้อต่อไปนะครับผมก็ต้องดูพื้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีมากน้อยแค่ไหนเหมาะสมกับจำนวนของห้องที่มีอยู่หรือเปล่า
อืม
อย่างอย่างอ่ะผมยกตัวอย่างที่ไม่เหมาะสมแล้วกัน
ค่ะ
อย่างสมมติว่ามีห้องอยู่ประมาณสองร้อยห้อง
สองร้อยห้อง
มีที่จอดรถอยู่ร้อยห้าสิบคัน
หุย มันก็ไม่พอสิ
อ่ะมันก็ไม่พอไง
มันก็ต้องแย่งที่จอดรถเกิดการเมื่อก่อนเคยอยู่คอนโดแล้วเกิดการแย่งที่จอดรถก็คือใครมาก่อนมาก่อนโอเคมาช้าเนี่ย
ครับ ครับ คือปกติเนี่ยแต่ละคอนโดเนี่ยเขาจะมีการทำสัญญาไว้อยู่แล้วว่าหนึ่งห้อง
นู่น หนึ่งห้องต่อหนึ่งคัน
หนึ่งคัน
อืม
ถ้าสมมุติว่าคุณจะจอดเพิ่มอย่างเงี้ยคุณต้องเสียตังค์พิเศษเพิ่มห้องแบบเหมือนเหมือนอีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเสียตังค์เป็นเพิ่มห้องอืม เป็นอีกห้องหนึ่งใช่
เออซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยตามคอนโดทั่วไปเนี่ยจะมีที่จอดรถเนี่ยเพียงพออยู่แล้ว
อื ม
ครับ
และต่อไปค่ะ ห้องที่คอนโดจะต้องมีวิวที่มองเห็นได้รอบๆสวย
คือ
สามร้อยหกสิบ องศา
อะไรแบบนั้นก็ได้ หรือว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจริงๆอ่ะ
ใช่ อืม
มีแค่แบบหน้าต่างอะไรเงี้ยก็มีวิวที่ให้คุณเลือกได้สองแบบด้วยกัน
อ๋อ มีให้เลือกด้วยเหรอ
มีให้เลือกสองแบบด้วยกัน
อ่ะอ่ะแบบแรก
แบบแรกนะฮะสำหรับคนที่ชอบวิวเมือง
อ่ะก็จะเห็นเป็นตึกรามบ้านช่องอะไรอย่างงี้
อ่ะ อ่าอะไรแบบนี้ก็ก็หันออกนอกโครงการ
อ่ะอ่ะ
ก็ได้ได้หนึ่ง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 ห้องใช่ไหมหนึ่ง choice อีกหนึ่ง
อ่ะก็ได้หนึ่งหนึ่ง choice อ่ะ
choice ก็หันเข้ามาในโครงการก็เห็นสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยเหมาะกับคนอย่างผมเนี่ยเอาไว้ส่องคนมาว่ายน้ำอะไรเงี้ยส่อง
<laughs> เอาไว้สองสาวแต่ส่วนใหญ่สระว่ายน้ำจะเป็นเด็กๆนะ
เออ เออจะ <laughs> ก็ก็ก็จริงนะ
<laughs> จะแบบเป็นครอบครัวเด็กๆมาเล่นโยนห่วงยางปุ้งปั้งกัน
นานๆทีก็จะมีหลุดมาบ้างเหมือนกันที่แบบว่าบิกินี่แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยหรือ
ดูสาว ไกด์ไกด์พอก่อน
เออ
<laughs> ไกด์ไปทะเลไหมอย่างนั้นเออเออเออ
อ๋อ คือมันก็มีบ้างแหละก็ปะปายซึ่งวิวสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือในคอนโดเนี่ยมันทำก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นก็เป็นอีกวิวหนึ่งที่สามารถที่จะเลือกได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะจะให้เลือกก็คือเลือกที่จะหาที่นั่ง
อ่าอาจจะไปหาที่นั่งแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราเมื่อยแล้ว
อ๋อเมื่อยแล้วใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นต่ออีกก็แล้วกันนะฮะป่ะป่ะได้นั่งสบายๆสักทีทำไมไม่มานั่งตั้งนานแล้ว
เออไปหาที่นั่ง <laughs> โอเคโอเคไปคุยต่อ เฮ้ย เมื่อกี้เรายืนคุยกันตั้งนาน
ก็ก็ไม่คือตรงนั้นมันวิวก็โอเคไง
อ๋อตรงนั้นมันโอเคกว่าแต่เรามานั่งก็สบายเรามาคุยกันต่อมะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวมาบอกคุณผู้ชมต่อดีกว่านะครับวิธีการเลือกห้องนะฮะเพื่อเก็งกำไรต่อไปนะฮะคุณจะต้องเลือกห้องที่เป็นห้องนอนเดียวหรือว่าห้องสตูดิโอ
อ่ะอ่ะ ค่ะ ค่ะ ห้องสตูดิโอห้องนอนเดียว
อ่า ครับผม
ทำไมถึงควรที่จะเลือกห้องนอนเดียวมากกว่าเป็นห้องสองห้อง
ก็เอาอย่างนี้นะฮะ
ถ้าเกิดสามห้องก็จะเป็นยังไงห้องห้องห้อง
ถ้าเป็นสามห้อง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 เป็นหมาแล้วฮะไปตรงนู้นไม่ใช่
<laughs> ใช่
คือต้องบอกกับคุณผู้ชมนิดนึงว่าไลฟ์สไตล์ของคนไทยปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบว่ามักจะอยู่คนเดียวเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือไม่ก็มีแฟนก็อยู่กับแฟนสองคนอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อยู่กันสองคนอ๋อก็จะอยู่ไม่เกินนี้
ก็จะอยู่ไม่เกินเนี้แหละเพราะฉะนั้นห้องคอนโดเนี่ยที่จะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนไทยได้มากกว่าเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ควรจะเป็นห้องสตูดิโอ
อื
เพราะห้องสตูดิโอเนี่ยขายง่ายขายคล่องใครๆก็อยากซื้อ
ม ค่ะ อ่าใช่
คุณจะปล่อยเช่าก็ได้
ทำความสะอาดง่ายก็คือบางทีแบบเราไม่ต้องไปยุ่งยากพื้นที่เยอะเพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยทำงานเสร็จก็นอนนอนเสร็จแล้วก็ออกเช้าก็ออกด้วยด้วยไลฟ์สไตล์บางทีเสาร์อาทิตย์ก็
ใช่ฮะ ใช่ครับผม ใช่
ก็ไม่ได้อยู่ห้องบางทีก็อยู่ห้อง
แล้วคุณลองคิดดูนะว่าคนที่มีครอบครัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
สำหรับคอนโดแล้วถ้าคุณจะเก็งกำไรมันมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีครอบครัวก็ได้
มัน มันมันจะเล็กไปไหนจะลูกละไหนจะโอ๊ยทุกสิ่งอย่างเนาะ
อ่า อ่าใช่ยิ่งถ้าเขาอยู่กันครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะฮะการที่คุณจะเก็งกำไรเพื่อขายห้องสตูดิโอเป็นห้องที่เราแนะนำมากกว่า
อืมเพราะว่าจะขายได้ดีแล้วก็ขายได้ง่ายก่ว่านะคะ
ใช ครับผมนะฮะ
อ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะการเปรียบเทียบราคานี่ก็สำคัญไหมคะละแวกที่เราต้องเจอคอนโด
ก็ก็เหมือนเป็นการเอ่อเปรียบเทียบความคุ้มค่า
อ่ะมากกว่าอืมอืมอืม
เอ่อระหว่างคอนโดที่อยู่บริเวณรอบข้างว่าเอ่อเอ่อคอนโดไหนคุ้มค่ามากกว่ากัน
ว่าอืม อืม
ดูว่าพื้นที่ใช้สอยลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าพื้นที่ใช้สอยส่วนกลาง
ค่ะ ส่วนกลางอ่ะ
กับบริเวณเอ่อตารางเมตรที่ท่านเลือก
ค่ะ
ว่าห้องนี้กี่ตารางเมตรมีพื้นที่ส่วนกลางกี่ตารางเมตรและอีกคอนโดนึงเนี่ยมีพื้นที่ส่วนกลางเท่าไหร่ห้องกว้างเท่าไหนเพราะว่าแต่ละโครงการที่เป็นคอนโดเนี่ยนะครับความกว้างของแต่ละห้องเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อื ม อืม ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ห้องสตูดิโอของแต่ละห้องก็มีไซส์ที่ไม่เท่ากัน
แต่ละโครงการก็ไม่เท่ากันแล้วนิติบุคคลเราก็ต้องดูว่าโอเคไหมระบบความปลอดภัยอันนี้สำคัญค่ะคุณผู้ชมระบบการระบบความปลอดภัยบางทีเราเป็นสาวๆสวยๆอยู่คนเดียวเราต้องดู
ใช่ อ่า ครับ ฮะ เน้นเน้นคำว่าสวยใช่ไหมฮะเน้นเน้นเน้นว่าสวยๆด้วย
เราต้องดูซิเออสวยๆด้วยเราต้องดูซิว่าเอ๊ะระบบความปลอดภัยเนี่ยมีคีย์กงคีย์การ์ดเข้าออกได้ยากไหมถ้าเกิดเข้าออกง่ายนี่มันอันตรายแล้วเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครเดินเข้าไปกดลิฟต์ขึ้นต้องดูความปลอดภัยว่าโอเคไหมถ้าเกิดว่าโอเคก็คือเป็นการ
อ่า ก็ได้เหมือนกันก็ ใช่
save ตัวเองสำหรับสาวๆสวยๆที่อยู่ในเมืองคนเดียวนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ อ๋อต้องต้องผายมือมาอย่างนี้ด้วยใช่ไหมต้องสาวๆสวยๆที่ที่ที่อยู่ในเมืองคนเดียว
<laughs> สำหรับสาวๆสวยๆอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่เออ
อะไรอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออพอแล้วไม่ต้องย้ำมาก
อ่าครับผมอันนี้ในกรณีที่เป็นคอนโดเก่า
ค่ะ
ก็ต้องดูอันนี้นี่เข้มงวดเป็นพิเศษหน่อย
อ่าใช่
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคอนโดเก่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะต้องดูเรื่องความปลอดภัยค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นระบบที่ผ่านมาค่อนข้างจะหลายปี
ค่อนข้างใช่ค่อนข้างหลายปีแล้วเขาเขาจะไม่ค่อยเคร่งครัดจะไม่ค่อย
อ่า
fix เหมือนคอนโดใหม่
ใช่ครับผมแต่อาจจะมีคอนโดที่ยังมีดีๆอยู่นะ
ก็มีอืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องตรวจให้ดีนะครับว่านิติบุคคลเนี่ยดูแลคุณได้สมน้ำสมเนื้อกับราคาที่คุณจะพร้อมที่จะจ่ายไหม
ค่ะ เสียไป ถูกต้อง
แล้วก็ระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายน้ำไฟส่วนกลางทั้งหมดเนี่ยยังสะอาดสามารถรองรับคุณได้ดีเหมือนเดิมไหม
อะไรเสียแล้วซ่อมแล้วแจ้งขึ้นมาช่างโอเคเคลมให้เลยไหมหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยต้องดูดีเพราะเราบางทีเราไม่สามารถซ่อมเองได้ในระบบของประปาไฟฟ้าอืม
อ่า ใช่ ใช่ครับผมก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายครับผมตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยสำคัญมาก
อันนี้สำคัญนะ เออ
สำหรับการเดินทางที่สะดวก
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยู่ตรงที่บริเวณที่เราติด บี ที เอส เอ็มอาร์
ค่ะ
ที หรือ Airport Link อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้คล่อง
จบเลยนะถ้าเราเจอคอนโดที่อยู่ใกล้อยู่ใกล้
เออ
บี ที เอส ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ใกล้ Airport Link แล้วเดินไปข้างหน้ามีวินมอเตอร์ไซค์
ครับ อ่าก็ได้
มีทุกสิ่งทุกอย่างโอ้มันมันดูโอเคอะ
คือคือเดินไปมีวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่คอนโดที่มีรถรับส่งเนี่ย
อุ้ย
มันน่าสนใจเป็นพิเศษ
มันเลิศมากเลยนะ
เพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่ารถรับส่งเนี่ยคุณใช้ทุกวัน
ใช่
แล้วส่วนกลางเนี่ยคุณเสียอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะคุณเนี่ยได้นั่งไปฟรีๆโดยที่คุณไม่ต้องเสียวินมอเตอร์ไซค์
โอ้ เออได้นั่งไปแล้วก็ไปต่อต่อเนาะ
คุณได้นั่งไปแล้วก็ขึ้นเลยสบายๆ
โอ้ดีดีดีอันนี้สำคัญ
อย่างนี้ก็ดีนะครับก็ได้หรือถ้าสมมติว่ามันมีโครงการที่คุณสามารถที่จะเดินปั๊บห้าร้อยเมตรถึงเลยเงี้ย
อันนี้ก็สะดวก
เดินปั๊บนิดเดียวถึงเลยอันนั้นก็สะดวก
เพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดไกลกว่านั้นเนี่ยบางคนนี่ถือของพลุงพลังอากาศก็ร้อนบางทีฝนก็ตกมันเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องมาลำบาก
ครับ เกิดความแบบวุ่นวายอ่ะ
วุ่นวายถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆปุ๊บมันวิ่งปั๊บปั๊บปุ๊บถึง
เออ ใช
บี ทีเอส
่
ถึงคอนโดมันก็จะเร็วกว่า
ใช่ครับผมนะฮะอ่ะและนี่นะฮะก็เป็นแปดเทคนิคที่เอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเราต้องการที่จะเก็งกำไรคอนโดสักห้องหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะมีตัวเลือกมี
ค่ะ
choice ไหนบ้างในการเลือกคอนโดนี้
ใช่ค่ะ
อ่าครับผม
อ่าแล้ววันนี้เราคุยมาก็หมดเวลาแล้วว่าอยากจะ
โอ้ยคุยคุยยังเมามันอยู่เลย
ยังเมา <laughs> ยังเมาเพลินอยู่เลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเทปหน้าเราก็ยังอยู่ที่นี่นะคะวันนี้ขอบคุณด้วยกับ
<laughs> ครับ
Garden Asoke-Rama เก้า by AQ Estate ค่ะ
ครับผมนะฮะและอย่าลืมติดตามรายการของเราได้นะครับผ่านทางข้างล่างของหน้าจอนี้เลยนะครับผม เอ คิว เอสเตท ดอท ที วี ครับผม
ค่ะ
วันนี้นะครับผมไกด์ฮะ
กระต่ายค่ะ
ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะต้องรอดูนะครับว่ารายการเราจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ